ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ แย่ไข่มดแดงตัวนี้ <laughs> สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่ว สั่ว Channel ครับ <coughs> วันนี้อาจเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ เนื่องจาก เป็นหวัดนะครับ วันนี้ก็มาเยือนหมายเดิมครับ หมายเก่านี่แหละที่ทำห้างไว้นะครับ มากับทางนั้นเองแล้วก็ <coughs> น้องเบนซ์นะครับ วันนี้มากันสามคน นั่นเองเขาเริ่มมานี่ละ จะเริ่มซุ่มกันละ ไปครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุ้นแล้วก็ไป ตามล่าปลานิลกัน ไปครับไป หายเงือบ ร้อย นี่เลยครับท่านผู้ชมดู <laughs> นั่นเอง ย้ายห้างไปมาไปมา <laughs> เอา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  ปืนจะล่วง แบโน่นอีกคนหนึ่งครับ น้องเบนซ์ <laughs> แบกห้างไปแบกห้างไปมาไปมาละ ฮะ โอ้โหก็มันเนาะ เมื่อกี้ก็ยกมาจากที่นั่นแหละตอนนี้กลับไปที่ที่เก่าที่เดิมอีกละ โดนไหมโดน โดนครับโดน โดนโดนโดน โอ้ ว่ามันติดนะครับตอนนี้มันติดติดไอ้ ต้นมะยราบ ดึงไม่มาละ ปล่อยทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยลงไปเอาครับทีเดียวเลย ถ้าไม่หลุดซะก่อนนะ ปล่อยไว้นั่นแหละ ไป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 ลงห้าง ได้เวลา เก็บข้าวของแล้วครับ นอน นั่นเองกับน้องเบนซ์อยู่นน เราไปเอาปลากัน เฮ้ยมันหลุดเว้ย เฮ้ยหลุดหลุดหลุด เฮ้ยหลุดมาเฉยเลยเว้ย เมื่อกี้มันติดต้นมายาล่า <laughs> ตอนนี้มันหลุดมาแล้วสงสัยมัน เอ่อ ดิ้นออกคนเดียวครับเอ้ยไปเอาดีกว่าเดี๋ยวมันจะหลุด เดี๋ยวมันจะหลุดได้ ปลอดภัยที่สุด เดี๋ยวดึงเนื้อขาดแห้วอีก โน่นเลย เออคือ ว่าผมลงแห้งเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือ อ่าเก็บปลาตัวนี้แล้วก็จะขึ้นบกเลย เพราะว่าตัวนี้น่าจะไซส์แบบ โอเคครับเนี่ยครับท่านผู้ชมเกือบ ว่าแล้วเกือบหลุดเนี่ย โอ้ เนี่ยถ้าอีกนิดเดียวนี่เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย ไส้แตกเนี่ย โห ใหญ่ครับใหญ่ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ติดอะไรเลยเนี่ย ลูกดอกติด อย่าดิ้นลูก ดูห้างผม โอ้ ห้างยิงปลา แค่นั้นแหละ ก็ทำแบบไอ้ เร่งด่วนครับ นี่แหละประมาณนี้ เอ้ย นะ ติดยังไงแล้วเนี่ยกันนี้ เนี่ยใส่ถุง เรียบร้อย ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ แย่ไข่มดแดงตัวนี้ <laughs> ใกล้จะกลับละ ไม่ได้ใส่เลยวันนี้ ไม่เตรียมมาแล้ว <laughs> ดูครับ <laughs> ใช้อะไร <laughs> ใช้ถังถังน้ำ ตัดครึ่ง <laughs> นี่เลยครับ นายพรานของแท้เลยนั่นเอง มากันสามคนก็นิดนึงครับ เพื่อบรรยากาศแล้วก็ มิตรภาพดีๆที่มอบให้กันครับ เดี๋ยวสรุป ยอดปลาของวันนี้เลยนะครับ ว่าทาง นาตีเองแล้วก็นั่นเองน้องเบนเนี่ย ได้ปลากันกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันครับ เป็นอะไรที่แบบน่าเซอร์ไพรส์มากครับวันนี้ <laughs> ขนาดเป็นหมายที่ผมเคยมาประจำนะ ไม่รู้เป็นไรครับวันนี้ อ่ะมาดูปลากันครับ ก็ ให้ดูแบบง่ายๆเลยนะครับวันนี้นะ <laughs> ได้ เอากลับบ้านหนึ่งตัวครับ อ่าจริงๆแล้วผมได้สามตัวนะครับของของผมเองนะได้สามตัวแล้วก็แบ่งให้น้องเบ้นตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าน้องเบ้น พลาดวันนี้ไม่ได้สักตัวนะครับ เอ่อ มาใหม่ <laughs> ก็เลยตื่นเต้นไปหน่อย ไม่ได้สักตัวนะครับผมเลยแบ่งให้น้องเบ้นตัวหนึ่งแล้วก็ทางนั้นเองก็ได้ตัวหนึ่งครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนั่นเลยครับอยู่ในถุง <laughs> ย่างตอนนี้ ก็เป็นแบบ เอ่อเป็นกับแก้มครับกินกับน้ำชานิดนึง นี่ครับ นี่ก็สองตัวของไอ้ น้องเบนตัวหนึ่งแล้วก็ของนันเอกตัวหนึ่ง สองตัววันนี้ <laughs> ก็ได้แค่นี้ครับ สำหรับวันนี้นะ ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับวันนี้สำหรับวันนี้คือ ปลาไม่ขึ้นเลยครับท่านผู้ชม คือแบบจะขึ้นก็แบบตัวตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับมันอยู่ที่ ตัวหนึ่งก็ ฝ่ามืออะไรอย่างเงี้ยนะครับฝ่ามือแล้วก็มีอยู่สองตัวของนั้นเองกับของผมเองเนี่ย ก็น่าจะ น่าจะเกือบโลได้ครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด ขีดนี่แหละ ก็ได้ประมาณนี้ อ่า
มดแดงก็อีก แดงได้อีกด้วย หมู
ฮะ
มดแดง
ก็ รวมกับมดแดง <laughs> นิดนึงนะครับที่ได้ วันนี้ เหนื่อย เหนื่อยใจเหลือเกิน นั่นเองนั่นเองรู้สึกจะได้ครับวันนี้ครับ
อื้อหือ นานนานแล้วครับ วันนี้นานแล้วที่ไม่ได้มาครับอื้อหือ ไม่ได้ออกรอบนานแล้ว
ครับ
วันนี้ยังไม่แม่นเลยครับ วันนี้
ปลาขึ้นดีไหมครับ หรือว่ายังไง
ปลาก็พอมีครับ วันนี้มีไม่เยอะวันนี้ไม่ไม่ค่อยออกเลยปลาวันนี้ สงสัยมันจะกลัวครับ
สงสัยจะกลัวฝีมือนั่นเองเขานะครับ วันนี้ก็เลย ปลาไม่ค่อยขึ้น เดี๋ยวมาถามความรู้สึกของน้องเบนซ์นิดนึงเนาะ รู้สึกอ่ารู้สึกยังไงครับ
อืมก็ตื่นเต้นนิดหนึ่งครับ ก็
ครั้งแรกที่มา
ปลาก็เห็นอยู่นะ แต่ยิงพลาดไปหน่อยครับ
อ่ะ นะครับ ก็ความรู้สึกของน้องเบนซ์กับ อ่าน้าเหน่งนะครับ ก็ สรุปก็ได้ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ กับน้าเหน่งแล้วก็น้องเบนซ์ จะเลยปิดกล้องไปเลยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่วสั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้ผม นั่นเองน้องเบนต้องจากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หลังกล้องขอนิดนึงครับ เต็มเต็มครับพี่น้อง เต็มคาราเบล ก็แบบนี้แหละนะครับ คือ อยู่แบบบ้านนอกบ้านนอกแล้วก็แบบลูกทุ่งลูกทุ่งก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ แบบ ชอบสไตล์นี้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม รับรองว่าสนุกและมันแน่นอนครับ